แม่งได้โคตรดีอ่ะ
โอ้ยควายเอ้ยกูสาจะกดแรดมาเล่นนี้อ่ะ เสือกไม่ได้
เพราะว่าพี่ไม่เติมเกมผ่าน .com ไงพี่เลยไม่ได้เล่น
ใช่ใช่
เคเบิล
ขาดได้แครี่แล้วโอ้แม่ง
ตีอันดับแรก500ได้ที่เหลือได้200ใช่ใช่
ไอโชว์สเปลสเปลเว้ย
เฮ้ยพี่ไบร์ทปาดิไปไบร์ทปาดิไบร์ท
โชว์
เนี่ย
เอ้า
สเปลโชว์
ไม่เติมผ่าน Shopee Pay ไงไม่รู้เรื่องไง
ลืมเปลี่ยน
เอาสปินมาโชว์
ได้เพื่อนได้เลยได้เลย
ก่อนสปินต้องทำอะไรก่อนครับก่อนเปลี่ยนสปินต้องทำอะไร
กินไปเพื่อน
กูว่าเติมผ่าน
ก่อนครับ
Shopee Pay เพื่อน เขาจะบอกล่วงหน้าว่าถ้ามึงเอาสปินมากูได้ค่าได้ประมาณ20ตัวเพื่อน
เฮ้ย
ไม่ใช่20ไม่ใช่20ดิ10ตัวเพื่อน10ตัว10ตัว
เฮียทำไมมันถึงเก่งขนาดนั้นวะเพื่อน
เพราะว่าเติมผ่านเติมเกมแอด Shopee Pay เพื่อน ที่น่าภูมิใจของเราสองคนนั่นเอง
ใช่เพื่อนเราต้องไปแทนพวกพี่จอมแล้วพี่โชว์แล้วไป
ไอ้เหี้ยมึงดู skin ฝั่งนู้นดิ
โอ้ย ฝั่งนู้นมันเติมเยอะกว่าเราอ่ะ
ไอ้
ฝั่งนู้นมันเติมเยอะกว่าเราอ่ะ
อ๋อกูก็เติมผ่าน Shopee Pay เพื่อนได้สิทธิพิเศษลด 10%
ทำไมฝั่งนั้นมันมีแต่ skin สวยๆอะเพื่อน
เพราะว่าเติมผ่านเติมเกมและ Shopee Pay เพื่อนได้คูปองเพิ่ม
ไอ
20%
้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ห่าว่ะเอวเพื่อนเดี๋ยวกูไปกับมึงเองเพื่อนมาเราต้องดีดเพื่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พวกเราเติมเกมผ่าน
Shopee Pay เพื่อน
termgame.com เพื่อน
นี่ไงเดินไปชี้ผายต้องผ่าน Shopee Pay
เหี้ยฟาร์มกัน เฮ้ยป่าเฮ้ยมีคนมาช่วยป่าหน่อย
ลาครับก็
ไอ้ยี่แก๊กโหแม่ง
ก็
เดี๋ยวอาญามลงมาทำเหี้ยแล้วเลนนั่นน่ะ
พี่ไม่เติมเกมผ่าน .com ไงพี่ผมเลยไม่ไป
ไอ้เหี้ยป่าไม่กัน
ไอ้ย่าก็ไม่เติมไอ้ย่าก็ไม่เติมไม่ใช่หรอได้ข่าวมา
ไม่ช่วยเคลียร์กลางไอ้เหี้ยมึงลงล่างกับออฟโอ้โหกูจะรั่ว
ไอ้หนึ่งผมขอ
ไม่พี่ผ่านไม่พี่เติมเกมผ่าน Shopee ไงพี่
ผม warp ก่อนผม warp ก่อน
ไอ้เหี้ยกูฟาร์มช้าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีใครช่วย
พี่ไม่เติมเกมผ่าน
แรดแรดแรด
นี่โชว์มึงดูฟอร์มไอ้ย่ามาตอนไหนเนี่ย
ตะกี้พี่เพราะผมรู้ไงว่าพี่ไปเติมเกมผ่าน termgame.com มาละ
อ่าเบียร์พี่
พี่ไปเติมมาแล้วพี่ไปเติมมาแล้ว
เย
เติมเกมอ่ะจอ้ม
ผมกินหมดแล้ว
skin ไม่สวยขึ้นเยอะเลยเพื่อนพี่ skin สวยสวยสวยเกินอ่ะ
สวยเกินนะพี่ทำไมพี่
ผ่านได้พี่
เติมเกมผ่านเว็บอะไรพี่
เติมเกม .com
ผมไม่โบ๊ะบ้าเลยว่ะแม่งไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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  ไอ้เนี่ยมันเดินมาน่ะ
ผิดเว็บเปล่าผิดเว็บเปล่า
ไม่เหี้ยแล้ววะ
ไอ้เจ๊พอตั้งมาไงวะ
อยากได้ skin สวยๆต้องเติมที่ไหนเอ่ย
คอมพี่ผ่านจะพี่ด้วยได้สัก20%เฮีย
เยี่ยมไปเลย
แต่เว็บนั้นไม่ได้ใช้เติมเกม
ฮะ
เออดูโค้ชอะพี่
มันลดพี่มันลด20%พี่ไม่รู้หรอมัน collab กันอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย
เขาไม่จ้างพี่ไง
เฮ้ยโชว์เก็บเวฟควยโว้ย
เขาไม่จ้างพี่ไง
เฮ้ยแย่วะ อยาก
อย่าให้กูเจอนะ
ไปเล่นไปเลยไปเลย
รอก่อนเฮ้ยรอป่าก่อน
ไปเลยพี่
มาเล่นมาเล่นดีเพื่อนดีแล้วดีแล้วดีเพื่อนไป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 เอาอีกหน่อยเพื่อน
จริงว่าจริงจริง
ดีเพื่อนดีดีดีเอา
ยอดไปเลย
เอา
เฮ้ยเกมมันจบไปปะวะ
เฮ้ย ช่วยหน่อย
พ่อมันเรียก อ๋อ
เอาเหี้ย
โอ้ย
เหี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย เฮ้ยมันกูไม่ได้เติมเกมอ่ะเดี๋ยวคอมแม่งรู้กูหมดเลย
บอกว่าพี่ไม่เติมอ่ะพี่อาชีพไงเติมผ่านร้าน
ฝั่งนู้นมันเติมไงฝั่งนู้นมันเติมมันเยอะไง เห็นคนไม่เติมก็เลยลูกกระทืบ
ไอโชว์มึงก็เป็นไปกับเขาด้วยเหรอเนี่ย เติมเกมซินโดรมเขาดิ
It's not time. I have unfinished business.
เล่นแม่นี่
โอ้ยแม่งเอาสุดแม่ง
เฮ้ยเถวล่างเถวล่างเถวล่าง
แต่ก็เติม
ไอ้เหี้ยหุ้นส่วนคอแลบกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายแล้วข้างล่างตายแล้วหนึ่ง
ทำไมบอยจริงจังวะพี่เติมเกมผ่านแล้วเนี่ย
termgame.com ไม่น้อง
พี่เติมผ่านพี่เดย์ไม่ก่อนดิพี่
ผ่าน Shopee Pay ด้วย จอกูออกจากตรงนี้ที
เติมผ่านพี่เติมผ่านแอปอะไรอ่ะ
เติมเว็บเติมเกมนี่ไม่ใช่แอปดิ
ไม่ต้องเติม
เย้
ไอ้พี่บอกที่เติมหน่อยพี่
ก็เข้ามาที่เว็บแล้วก็กดเกมที่อยากเติมนะครับแล้ว ก็ login ผ่านอะไรก็กดไป
กูจะเลิกเล่นไอ้พวกนี้
โอ้
แล้วก็กด Shopee Pay ไป เยี่ยมจะตายแล้วเนี่ยมันจะพูดเนี่ย กูขอมีซีนบ้างดิเฮ้ย
I have unfinished business.
ขอมีซีนบ้างขอมีซีนบ้าง ขอมีซีนได้คิวบ้างยังไม่ได้คิวเลย
กูรีบเกิดอยู่เพื่อน แต่ตอนนี้กูกำลังเติมเกมผ่านคอมอยู่เพื่อน
เชียร์อะไรจริงจังเนี่ย แล้วมัน
แน่นอนเพื่อน
แล้วหมดเอเนจีแล้วใช่ไหมเนี่ยเริ่มเงียบแล้ว
ใช่พี่หมดแล้วพี่
คนเริ่มเหนื่อยเริ่มล้ากันแล้ว
ไม่ได้รับ
ไปเลยเพื่อนสปินกูอยู่ไหน
ไปเพื่อน
เริ่มดีดรอบอีกรอบแล้ว
ไปเลยเพื่อนจะผ่าน Shopee.com เพื่อน
แป๊บเติมก่อนเติม
นี่เรียบร้อยเพื่อนตัวนึงเพื่อนลงเพื่อนลง
รู้มันเข้าแม่งเลยรอเลยล่ะยิง
เอาไม่ดีเพื่อนไม่เอาเลย
แล้วแต่ตำรวจมันต้องถ่ายแบบสายแล้วเลย
ไอ้สปอนเซอร์กูที่หายโดนกูด่าไปแล้วต้น ไป
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบให้ของมีซีนบ้างอย่าเพิ่ง
ไอ้ที่
ก็มัน
ของมีซีนบ้างก้อย
เมื่อแต่จะดาวแต่พอมีแดงก็ร้อน
คลิปอย่างสั้นเลย
ใช่มันเหมือนน้องยืนตอนที่ใจ การดูเหมือนรายการแต่ว่าที่มา
เฮ้ยเชี่ยทำไม skin บ้าสวยวะ
มันเป็นพยานกันไป
มันที่ไหนบ้างวะพี่โอ
อะไรบ้าง
skin บ้าแม่งสวยว่าต้องเติมที่ไหนวะ
เติมมาที่ term game.com จาก Shopee Pay มันได้คูปองเพิ่มอีก 10% เพื่อน
พี ท จ้า
1 มิถุนายนนี้ถึง31 มิถุนายนนี้ปี 2565เท่านั้นเพื่อน
จ้า
โอ้ย เชี่ย